สวัสดีครับผมนะครับ พาพี่น้องนะครับมาเบิ่งนะครับ ลองเปิดเครื่องลองเล่นเบิ่งนะครับ ตัวนี้ได้ลงแซมกับจังหวะไว้แล้วนะครับ มาลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะว่าเสียงจะดีบ่นะครับ อ่ะอันดับแรกนะครับ เปิดเครื่องก่อนครับ นี่เด้อ สามารถปรับหน้าจอ ความคมชัดได้หม่องนี้เนาะพี่น้องเนาะนี่ มันมีปุ่ม นะครับ เบิ่ง นี่คือเสียงโรงงานนะครับ เสียงโรงงาน เลือกปุ่มนี้นะครับ กดล็อกจังหวะไว้ก่อนนะครับ ลองฟังเบิ่งนะครับ เสียงแซมกับจังหวะบัตตาลงไว้แล้วนะครับ โอ้ คือคักแต่นอ ได้ยินบ่พี่น้อง PSR S เจ็ดห้าศูนย์ เด้อพี่น้อง เสียงที่พี่น้องได้ยินคือเสียงสดๆนะครับ เอา เปิดอีกเบิ่งนะ คุณอ่ะโอ้เสียงกระหึ่มนะครับ นะครับประมาณนี้พี่น้องเสียงแซมกับจังหวะลงไว้แล้วนะครับลองฟังแต่ละเสียงที่เซฟไว้เบิ่งนะครับมีเสียงอย่างแน่ โอ้หวานแห้งครับตัวนี้แซกแซกอ่าโซโล่นะครับแซกโซโล่แซกหวานนะครับ เสียงบาทนะครับเอาเสียงที่สามนะครับที่ลงไว้แล้ว อ่านะครับไปเรื่อยๆ อันนี้เป็นเสียงสดเลยพี่น้องได้ยินเสียงสดๆนะครับอ่ะมาฟังเสียงที่หาเบิ่งนะครับที่ลงไว้นะครับเซฟไว้ เป็นแซกหมอลำครับ โอ้นะครับเสียงที่หกเบิ้ง เสียงโหวตนะครับเสียงที่เจ็ดเบิ้ง อ่ะเสียงดีห้าศูนย์มาเบิ้งเสียงที่แปดครับ อ่ะมาฟังอีกนะครับที่เสียงนี่บ่แน่ใจว่าได้ลงไว้บ่ลืมนะครับ อ๋อลงไว้อยู่ครับ ครับเสียงที่เก้านะครับเก้าก็คืออ่า one touch setting ก็เป็นเสียงที่เก้าอ่ะเสียงที่สิบนะครับ อ่านะครับเสียงแคนเอาเบิ่งเสียงที่สาม เสียงพิณโป่งนะครับ ครับอ่ะเสียงที่ อ่าเสียงที่แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโอ้สิบสองหลงครับ ปีบูไทยครับ ปีบูไทยนะครับกับแปดเสียงนะครับอีกพูดนะครับพี่น้อง <laughs> อีกสี่เสียงเป็นสิบสองเสียงโอ้ยตกเลขนะครับกับประมาณนี้นะครับเปิดลองเปิดจังหวะเบิ้งนะครับเปิดจังหวะก็เข้ามาอยู่ฝั่งซ้ายนะครับเอาเป็นหน้าหลักนะครับหน้าหลัก อ่าหน้าหลัก มีอย่างแน่ อ่ะลองจังหวะสามชาเบิ้งนะครับ สามชาเอาตัวนี้เบิ้งเป็นยังไง นี่คือการอัดเสียงสดนะครับพี่น้องพี่น้องมักเสียงกลองตัวไหนกะอ่าบอกบ้าวต้าก็ได้นะครับตัวนี้บ้าวต้าใส่กลองหมายเลขสามให้นะครับ หมายเลขเอ่อ เมื่อกี้บ้าวต้าใส่กลองหมายเลขหนึ่งนะครับอันนี้หมายเลขสามนะครับ นี่ครับพี่น้อง เสียงกลองแน่นครับ กลองหมายเลขสามครับ อ่าลองไปฟังหมอลำเบิ่งนะครับ เอาตัวไหนดีเนาะ อ่าหมายเลขหนึ่งครับกอง อ่าลองหมายเลขสามเบิ้ง นะหมายเลขสาม เป็นยังไงพี่น้องได้ยินเสียงชัดเจนบ่นะครับมันเป็นการอัดสดให้พี่น้องได้ฟังสดๆนะครับบ่ได้ผ่านมิกเซอร์นะครับ อันนี้ก็คือว่าจังหวะบ่าวต้าได้เซตไว้หมดแล้วนะครับก็คือว่าเปิดจังหวะไหนก็เป็นกลองเซตเดียวกันทั้งหมดนะครับลองฟังโบเลโรเบิ้งนะครับ โบเลโรเบโลโบเลโรอ่าจังหวะเซตกลองเบอร์หนึ่งไว้นะครับลองฟังเบอร์สามนะครับ ครับเบอร์สาม นี่เบอร์สามเด้อพี่น้องเด้อ ลองฟังเบอร์สองมันเป็นยังไงเบอร์สอง นี่เบอร์สอง ให้เบิ่งสภาพเครื่องไปนำนะครับฟังเสียงไปพร้อมนะครับ โทรศัพท์อาจจะยกสูงแน่ อาย่านพี่น้องบ่ได้ยินเนาะให้เบิ่งอ่าความคมชัดความงามของคีย์บอร์ดนะครับ นี่คือกลองหมายเลขสองครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับหมายเลขหนึ่ง นี่ประมาณนี้อ่าเบิ่งภาพสูงนะครับ งามบ่พี่น้องก็พอได้อยู่เนาะเอาหมายเลขหมายเลขสามเบิ่ง กดเบสเบิ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ เสียงก็ลงไว้แล้วจังหวะก็ลงไว้หมดแล้วนะครับจังหวะเฮ็ดเป็นหมวดเป็นหมวดไว้นะครับ ลองมาฟังพวก สตริงสโลโซนพวกมื้อนี้เบิ่งนะครับ นะครับหมายเลขหนึ่งเพราะว่าบ่าวต้าเซตกองอ่าเซตกองชุดนี้ไว้เป็นหมายเลขหนึ่งหมดนะครับ เอามาลองฟัง ชุดสามนะครับ อ่ะ เบิ่งภาพสูงครับ อ่ะเดี๋ยวมาเบิ่งให้พี่แน่เอา โอ้นะครับเก้าห้าศูนย์สองตัวได้พี่น้องเด้อติดจองตัวหนึ่งนะครับเขามาใหม่ตัวหนึ่งนะครับติดจองตัวหนึ่งเขามาใหม่ๆนะครับ อ่ะหันไปคือเก่านะครับ อ่ะ เอากองหมายเลขสองเบิ่ง หมายเลขหนึ่ง เสียงสดนะพี่น้อง ตามที่พี่น้องได้ยินคือเสียงสดเลยนะครับ อ่ะก็พ่อข่าวๆนะพี่น้องอ่ะเบิ่งสภาพมุมสูงหากพี่น้องสนใจก็โทรมาเด้อพี่น้องเด้อ อ่าศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สอง แปด เก้า เจ็ด เจ็ด สามนะครับตัวนี้ใช้งานได้ปกตินะครับ กดติดทุกริมเด้อพี่น้องเด้อราคา สองหมื่นสองพันสามร้อย รวมส่งนะครับหากพี่น้องสนใจก็โทรมาหรือว่าสีไล่มาก็ได้นะครับเป็นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ก็คือเบอร์โทรบ่าวตานะครับหรือว่าพี่น้องอ่าสิ อยากจะมาเบิ่งในเพจ Facebook ก็ได้กับบ่าวต้าพ่อลูกสามเพจ Facebook นะครับ ในเพจ Facebook บ่าวต้าอ่ากำลังเริ่ม เริ่มอัปเดตเฮ็ดใหม่นะครับพี่น้องก็สิได้เห็นคีย์บอร์ดของมาใหม่นะครับมีการจัดส่งไหนแน่จังหวัดไหนแน่นะครับในเพจ Facebook บ่าวต้าพ่อลูกสามนะครับคลิปนี้บ่าวต้าก็สิขอไว้ส่ำนี้เนาะพี่น้องเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวต้าแหน่เด้อครับสวัสดีครับผม